มา
มาสวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาไป ลงน้ำลงในเบิ่งนะคะ หาแนวกินแลง หมานบ่ตามมาค่ะ
โอ้ ได้หยังเนาะบัดนี้ มีปลา เดี๋ยวซูมมือกันนะมันปลาหยังวะ โอ้ ปลาขาวน้อยตัวนี้ไหม ปลาขาวน้อยเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่
เปลี่ยนแผนหมกบัดนี้ <laughs>
อีปูเด้อ
ต้มระบบพักหนอกรอฟัง
บัวนี่หมายถึงว่าไปเบิ่งแต่โดดแล้วเด้ โอ้ยอ่อนซ้อน
เอาแม่นหยังมันคือบ่อนเงียบๆอยู่นั่นเห็นไหม
เฮ้ย
ฟังทางนั้น บักหลายนี่ไหม พุ่นไหมพุ่นไหม มันเข้าฟังนี่นั่น
นี่แม่นบ่
พุ่นเต็มอยู่พุ่นไหมพุ่นไหม ส่วนไปทางพุ่น
เอามาไปใกล้เมืองนั่นละนาย
มันเข้าฟัง
เอาเที่ยวละหนา
บ่พุ่นไหมเต็มเลยไหม นี่แล้วมันเต็มเลยเห็นบ่ เบิ่งซูมเบิ่งอ้าเต้นบุบบับบุบบับเลย แสดงว่ามันเข้าฟังตอนนี้
มันบ่มีหยาส่วนไหม
แม่น
จักมันสิอยู่จังได
ค่ำแล้วมันก็สิหาหม่องนอน
หาหม่องส้น
หาแนวกินแลงเนาะค่ะ
มีแต่ปลาซิวบ่นี่คือหลายเลยปลาซิว ปลาซิวปลาขาวหน่อย
โอ้ยแม่ที่รอบนี้ขี้ตม
นี่บ่
ขี้ตมทับเบิ่งต้น
ต้องเอาอีหยังก่อนลุงศักดิ์มาสอน สองคนไหม เอาปลาซิวไปก้อยนะ
ลองแงง
แงงเขาเอิ้นแงง
เอาเลิกๆก็ได้ โชว์หน้ากล้อง
ตึ๊บ ได้กี่ตัว โอ้โห มีแต่หญ้า มีแต่ขี้ตม
หนึ่งตัว
นี่ตัวหนึ่งมันขึ้นมาเต้นดองๆอยู่นี่
ครับ
โอ้ยแคนอย่ามาเด้อแคน
พอแล้ว เอาลูกซะ ไป
เอารอบนี้เป็นไงรอบนี้
โอ้ยขี้ตมเข้าตา
รอบนี้กับปลาน้อยปลาขาวน้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้มีปลาสีดำพร้อม
ปลาสีดำคือหยัง
ปลาหมัด
โอแมน ปากกา
โอ้ปากกาปากกา
สีดำบ็อกซี่ปู มันอยู่ประเทศไหน
มันตมขี้ตมเนี่ยยับไปยับโอ้นั่นนั่นนั่น
ถ้าเราไปหมุนหมุนหมุนก่อน
แคนเอาขึ้นไปขี้ตม
มันจะออก
ขี้ตมเนี่ยแคน
โชว์
โอ้โหโอ้โห ปลาซิวกับปลาขี้เดิด ปลากระเดิด ปลากระเดิดนี่มันเป็นสายพันธุ์ของอัน
มิวสิกนี่แคนตัวใหญ่ไหมลูก
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาสลิดน้อย
ว่าไหนแม่งกี่ต่อ
ที่ได้เหรอสะพาน
ผลงานนะคะ
เสียมมันนี่เขา
ผลงานค่ะ
ก้อยสิก้อยปลากระเดิดไป
ก็เอาปลาซิวบ่ก้อยบ่ทอดซุปแป้งทอดบ่หมกหม้อ ป๊าดดีใจว่าสันบาท7บาท8นะคะ
โอ้ย
แม่ป่าแม่ป่าเป็นผู้เลือก แยกกระทอกันกับอีหล่า นี่นะคะคนเลือก
น้ำแปลมาแต่ใส่บุ
คุณอาน่าเบิ่งดู ว่าแม่นขังไว้เดี๋ยวนี้
ไปยำจอน
จ้า
เอาซื้อประตูมา
ไปก่อนนิดหน่อยเออเออ
โอ้ย
แม่กี่ซ้อนมันไป
สะอ่อน นะคะ ทอดป่างามคักนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ ผักนะคะผักธรรมศาสตร์เก็บเอาน้ำมันนี่แหละค่ะ ก้อยป่า ส่วนนี่คือ แกงหน่อใหม่นะคะ มีแหนงมัน และ ไคลแม็กซ์ของงานคือ
ความ
ตำบักหุ่ง กินแรงน้ำกันนะคะพี่น้อง
รวยสุความนั่นน่ะ
เดี๋ยวยันออกไปครับ
อยากหยิกเอา
ในแล้วนี่ละอีแล้วสิแบบนี้กินมันแห้งมันกินมัน
หลากหลายแล้วค่ะ
แก้ว
ทอดปลาคอกันได้มันบ่อึดเนาะอยากทอดยังก็ทอดตัวยังไงทอดปลาสลาม
จะพาไปแบนเครื่องบินมานี่ก่อน
คำนึงนะคะเดี๋ยวสู้
เอาตำมะฮุง
คำหน่อยบ่ได้เด้มันได้อรรถรส
คุณยายขี่เล่นตังสีดา
ปลาซิวกัน
บักเขือเครื่องด้วยหน่วยหนึ่ง
กินได้อ่ะ
อ่าพันนะ
วันมันเริ่มกัน
มา
ค่ะมาง่วง
ของกระแทกว่ามันนอนหน้าหรอ
เห็นเปิดเครื่องว่าแม่งจะมีหลายเนาะเอาหมอไปตอนนี้มาหอบอีกหมอนึง
ลงมือทำมาเด้อค่ะบาทท่านี้
มาครับมามา
แกงหน่อไม้สดนี่เกือบว่าอยู่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นขาดข้าวปุ้นเนาะ
นี่ไงเกี๊ยวไข่
เออน้ำลายแตกเลยอะ
เกี๊ยวไข่
สิกินแล้วเด้อค่ะบัดนี้
เอาคุณยายคุณตาคมมาเนี่ย
พริกเอากันที่หันเอากัน
ใช่เราหันตุ้ยเอาไปเห็นมั้ยเนี่ย
แซ่บบ่
มันไปใส่ไอ้ตุ้ยโลกคุยโทรศัพท์
มาบาทนึงนี่กินคำนี้ไงก็ยังหมูแซ่บเนี่ย
มันแย่งแย่งปลาซิวเนี่ยแย่งจะหนักกว่านี้
กินอันนี้คืออะไร
ถ้าด่างปลาซิว
เอาพอๆกันไหมคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ
จากปลาซิวมันตัวใหญ่ไหม
ลงมือกินกันบาทนี้